วันนี้ออกมา ตกปลาแบสอีกแล้วนะ ก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อเด็ดของเรานะผม DUO Realis นะ เอาโดนนะเพื่อนเต็มปากนะสามเงี้ยงเลยนะเพื่อนเกาะหัวด้วยนะ เอาโดนแบบนี้แต่ว่าวันนี้ผมไม่แห้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนดูนะเนี่ยโดนนะฮะ นี่นะอีกหนึ่งแต้มนะ สวยๆนะฮะก็เหยื่อ crankbait นะเพื่อนนี่นะ อ้าวฝั่งนู้นก็โดนนะฮะฝั่งนู้นก็โดนนู่นนะ โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อย อ้าวโดนโดน อ้าวโดนโดน อะไรวะ นี่นะพระเอกของเรา นี่นะ นี่นะอยู่ในถัง อู้มีมีดด้วย นี่ฮะได้ปลา3ตัว เอาละเพื่อนๆกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมอยู่แล้วช่อง The Bas Fishing On Tour นะครับผมช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะครับผมวันนี้ออกมา ตกปลาแบสอีกแล้วนะตอนนี้น้ำลงเยอะมากนะเพื่อนๆก็มาหมายนี้ นะหมายที่เราโดนปลาไป7แต้มวันนั้น นะครับผม ก็ตอนนี้น้ำมันลงจัดปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะวันนี้ก็จะเป็นวันที่ยากเลยวันหนึ่งนะผมรุ่นน้องนำออกมาก่อนนะเอ็มนำออกมาก่อนนะผม นี่นะ เราก็ จะไปหาตัวหาแต้มหาตัวให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีตัวหรือเปล่านะเพื่อนๆวันนี้ค่อนข้างยากเลยนะผม จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม เอาละเพื่อนๆก็มาดูอุปกรณ์ที่เรามาวันนี้ก็จะเป็นนี่นะฮะ Steez 7.1 นะเพื่อนๆเป็น Steez TW HLC นะผมตัวนี้มี Max Seal นะผมแล้วก็คัน Blazon weight 10-20 นะผม สายในรอกก็จะเป็น PE 3เลยนะผมใส่มาแล้วก็ฟลูโรคาร์บอนข้างหน้าก็จะเป็น30ปอนด์เลยนะเพื่อนๆเอามาตีพวกเหยื่อแข้งตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็ชุดที่2ก็จะเป็นนี่นะฮะ เป็น Blazon 2017 นะเพื่อน weight 5-12 นะครับผมแล้วก็ Aldebaran BFS XG นะครับผมแล้วก็สายในรอกก็จะเป็น PE 0.8 ฟลูโรคาร์บอนหน้าก็จะเป็น16ปอนด์นะครับผม จะมีแต้มมีตัวยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไปเจออึ๊บ โอ้โห เข้ารูไม่ได้ <laughs> เข้ารูไม่ได้ เดี๋ยวคันนี้วางไว้นี่ก่อน โอ้ใส่หมวกก่อนเพื่อนๆร้อนมาก นี่ฮะเหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็น Vibration นั้นเพื่อนตัวนี้ก็จะเป็น Daiwa TD 4S นะครับผม Vibration SS นะครับผม พูดถึงมันเป็น SS มันก็ไม่ใช่ super shallow แต่อย่างใด มันจมไวมากนะเพื่อน รอมันจมนะฮะ นี่เราจะหาปลาหน้าดินกันนะฮะ จมแล้วนะครับผม มาเพื่อนเดี๋ยวเราจะพาไปเดิน เลาะขอบสระนะครับผม
Okay.
จะไปมุมนั้นของเรานะเพื่อน ก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อเด็ดของเรานะผม DUO Realis นะฮะ Realis Shad นะครับผม DR ตัวนี้ยาว 6.2 นั่นเพื่อน โหน้ำลงไปเยอะมากเนี่ยดูดิรอยน้ำเก่าอยู่ตรงนี้นะเพื่อน รอยน้ำเก่าอยู่ข้างล่างเนี่ย อ้าวโดนนะเพื่อนโดนนะ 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 โดนนะ โอ้โห โอ้ไซส์พอใช้ได้นะ โดนแล้วโดนแล้ว นี่ฮะเต็มปากเลยนะเพื่อน บอกเลยดึงไม่ออกหรอก <laughs> เบรกขนาดนี้นะ นี่นะก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะ ใหญ่ไม่เท่าตอนนั้นที่เรามาตกนะ นี่นะผม นี่ฮะปลาแบส เต็มปากนะสามเงี้ยงเลยนะเพื่อนเกาะหัวด้วยนะ นี่ฮะ หนึ่งตัวนะครับผม ไปทำกับข้าวนะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะเพื่อน นะครับเพื่อนๆโอ้โอ้โอ้ดินดินดินนะฮะ โอ้ฝั่งนู้นยังยากเลยอิม
นี่ให้ได้แล้วนี่
เดี๋ยววางพื้นแล้วกัน อุ้ยเหี้ยเดี๋ยววางพื้นแล้วกัน อุ้ยเหี้ย จะโดดทำไมเรา
พื้นร้อนพื้นร้อนบอกพื้นร้อน
นี่นะฮะ ออกมาแล้วนะเพื่อนหนึ่งอีลงไป นอนในน้ำเย็นๆไอ้หนู
Okay.
มาเพื่อนๆมาตกต่อนะ เมื่อกี้เราได้อยู่ในมุมนี้เหมือนเดิมเลย ติดสวะนะเพื่อน นี่ฮะ <laughs> ติดสวะ ติดทุกไม้ ไม่อยากจะพาก ขอเดินไปดูดิ มันเป็นยังไงตรงนี้ น้ำมันตื้นนะเพื่อนข้างล่างมันก็เป็นสวะนะฮะ ฟูทุกดอก นี่ฮะสำหรับใครที่มอง รอก HLC อยู่นะฮะคลิปนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจเพื่อนๆได้นะเพื่อนมันตีเบาไม่ได้นะเพื่อนไม่ใช่ว่ารอกเขาไม่ดีนะ มันตีเบาไม่ได้มันต้องตีแรงฮะ เพื่อให้ ถ้วยสปูนมาทำงานนะเพื่อน นี่นะต้องตีแรงอย่างนี้นะ ไม่น่ากัดแล้วนะเพื่อนมุมนี้ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันนะเพื่อน เต็มหน้าเลย เราก็จะมา มุดกันนะเพื่อนลากมันลงมาได้ไหม
ขวางให้ค่อนเลย
เอาหักพอดีเอาเดี๋ยว สวัสดีครับผมแบกิว วันนี้เราก็จะมา ตกปลาในหมายเด็ดเรานะฮะ
น้ำนะ
รู้ โดนประจำ เฮ้ยทำไมน้ำขึ้นวะ ไปลงไป น่ะเห็นสายไหม อยู่ต้นนั้นอ่ะห้อยลงข้างล่างอ่ะ เออนั่นแหละ เอาละครับเพื่อน วันนี้เราก็มา ตกปลาที่หมายนี้นะเพื่อนก็คือย้ายมาจาก หมายเขาเรียกอะไรอ่างเก็บน้ำเหรอหมายนั้น หมายนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำเหมือนกันแต่ว่าเรามาตกปลาบูกิวบ่อยนะตรงเนี้ยตรงนี้นะเพื่อนดูดิน้ำเป็นฝ้าหมดเลยนะเพื่อน เนี่ยฮะแล้วก็ทีแรกว่าจะมาเอาเหยื่อห้อยอยู่ต้นไม้ต้นนู้น <laughs> เอาไม่ได้นะเพื่อนน้ำขึ้นสูงมากเลย แล้วก็จะมาตามหาปลาแบสนะตามข้างฟงข้างฝั่งนะฮะเพื่อนๆ เอาละจะมีแต้มมีตัวไงก็รอติดตามรับชมกันนะเพื่อนๆก็หมายนี้เป็นหมายที่2นะของวันนะผม
Okay.
ไปดูกันเลยนะ เพื่อนๆเราก็ขึ้นมาที่ สะพาน ที่มีที่ตกอยู่ที่เดียวนะ ยังไง โอ้โหอย่าตกแป๊ะโดนเลยนะนี่ใหญ่เล็กมันก็กินหมดอะ บอกแล้ว นี่นะเพื่อนตัวนี้ขออนุญาตปล่อยนะ <laughs> ตัวเล็ก
Okay.
ปล่อยมันโตนะเดี๋ยว หาครีมก่อนนี่นะ อีกหนึ่งแต้มน้อยๆของเรานะ เล็กใหญ่นับหนึ่งนะ ลงไปแล้วนะครับผม ลงท่าไม่สวยดังเบ้มเลย <laughs> เจ็บปากเจ็บหน้าไม่รู้ โอ้โห โอ้ มีเป็นฝูงเลยหรือเปล่าอยู่ตรงนี้ ไหนเช็คเช็คเช็คครับเช็ค ต่อ มีต่อนะเอ็ม
ดีนะไม่เจ็บอะไรนะเนี่ย
เล็กใหญ่กินหมดอ่ะ อ๋อ มันเป็นใบไม้ที่ไอ้นั่นลงมา มันเครือไม้ที่ตายลงมา เต่าเหรอ กัดคันไหนไม่กัดกัดคัน10 20โดนสิครับบอกเลย วัดบินอะ แข็งโป๊กอะบอกให้ แถวๆนี้บอกเลยว่าตอเยอะมากนะเพื่อน เอาโดน
เอาโดน
เอาโดน โอ้โห หลุดด้วย หลุดด้วยโอ้โห สาวัตรเต็มเป่าแม่งเบรกแน่นเนี่ยเอ้ย เอ้ย วัดแรงไป สู้ปลาไม่เป็นไป อะไรวะ โหปลาตัวที่3ของฉัน แล้วไซส์ดีด้วยนะ อะไรครับเนี่ย ตีตกแล้วมันกินเลยนะเพื่อน โอ้โหอีกแล้วโอ้ยเอ็ม โอ้ย ตัวเบ็ดง้างเหรอวะ โอ้ไม่ง้างนะตัวเบ็ด 3x เลยนะ เกือบ 3x เลยนะความแข็งมันอะ โอ้ โหเพื่อนๆปลากัดไป 3-4 ตึบนะฮะ ได้ปลามาแค่ตัวเดียวนะตั้งแต่หมายนู้นนะฮะ หมายนี้ก็ปลากัดไป 2-3 ทีนะเพื่อนไม่โดนนะ กัดตัวหนึ่งก็หลุดนะฮะ คลิปเฟลๆนะแบบนี้แต่ว่าวันนี้ผมไม่แห้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยโดนนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมไม่แห้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยโดนนะฮะคลิปให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยโดนนะฮะ โอ้โหกำลังพูดเลย อู้ติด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 นิดเดียวติดนิดเดียวติดนิดเดียว ติดนิดเดียวขึ้นมา โถ่เอ้ย ติดนิดเดียว ไม่รู้ตัวนั้นใหญ่กว่านี้ นี่นะเพื่อนไซส์เดียวกันกับที่อยู่ใน กล่องเลยนะเพื่อน นี่นะ เดี๋ยวเอาครีมก่อนนะฮะ นี่นะฮะ อีกหนึ่งตัวนะฮะ ใส่ทำกิน ใหญ่มากก็ทำยากนะเพื่อนนี่นะอีกหนึ่งแต้มนะ สวยๆนะฮะก็เหยื่อ crankbait นะเพื่อนนี่นะ
Okay.
ปลดปลานะฮะ นี่นะผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลานะผม มาตกต่อเพื่อน ได้ปลาสักทีนะฮะ <laughs> โธ่ ได้ปลาสักทีนะเพื่อน เมื่อกี้ก็แบบกำลังพูดกำลังแพร่มอยู่เลยนะ <laughs> ปลากัด โอ้โหติดต่อ โอ้ตีเสร็จต่อมันก็ติดต่อแล้วเนาะ อยู่ไหมออกไหม ออกไหม ออกมา ออกอยู่นะเพื่อนเดี๋ยวเราจะลากมานี่นะ โอ้มาทั้งยวงเลยนะเพื่อน เชี่ย นี่ฮะต้องระวังนะ จังหวะเหยื่อหลุดเนี่ยอันตรายนะ บางคนก็คันหักบางคนก็ ตัวเบ็ดง้างตัวเบ็ดง้างดีนะคือขั้นที่ น้อยที่สุดแล้วนะตัวเบ็ดง้างเนี่ยคือขั้นที่ดีที่สุดแล้วนะ มาตกต่อตัวเบ็ดไม่เป็นไรนะ มันก็ไม่เป็นไรแหละเพราะว่ามันตัวเบ็ดเกือบ 3x นะเพื่อน อ้าวฝั่งนู้นก็โดนนะฮะฝั่งนู้นก็โดนนู่นนะ โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อย โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อยนี่ <laughs> นี่โดนนะ วันนี้รวมๆก็เป็น3แต้มนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานฝั่งนู้นด้วยกันนะแต่ว่าเราขอตกก่อน เดี๋ยวตอนจะกลับบ้านเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันนะเพื่อน อ้าวโดนโดน อ้าวโดนโดน อะไรวะ อ้าวโดนโดนอะไรวะ โอ้ย กอเก็บสายนะเมื่อกี้สายฟู อะไรครับเนี่ย มารัวๆฮะ มารัวๆฮะเพื่อน โอ้ยเต็มปาก เต็มปากนะฮะ นี่นะครับผม วันนี้1 วันก็เหยื่อ crankbait นะเพื่อน crankbait เรามาเต็ม steam เลยนะเพื่อน เอามา2 คันก็จริงแต่ใช้คันเดียวนะ ขออนุญาตปลดปลานะ อ๋อ นี่นะฮะ อีกหนึ่งนะครับผม ไซส์เดียวกันตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี้ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะเพื่อน
Okay.
นี่นะฮะพระเอกของเรา นี่นะ
Wow.
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลานะเพื่อน ตกต่อกันนะเพื่อนขี้เกียจเดินเอาไปเก็บแล้วก็ ห้อยไว้ตรงนี้ กับครีมนะครีมล็อกไว้ ตกต่อนะฮะตอนนี้ก็ทำเวลาหน่อยเพราะว่าจะมืดแล้วนะเพื่อน แม่เมื่อกี้กำลังพูดอยู่เลย แก้สายฟู่อยู่นะเพื่อน คือแบบ เผลอไปตีเบานะ สายมันเลยฟู่นะครับผม เลยแก้สายอยู่พอกอเข้ามา เหยื่อวิ่งมาประมาณ เรียบร้อย ล่วงอีกแล้วเพื่อนๆมันหลุดมาได้ไงอ่ะ โอ้โห ปลาหลุดว่ะ ปลาหลุดเอาปลาวางไว้ปลาโดดลงน้ำอีกแล้ว ชีวิต <sighs> อีกแล้วเพื่อนๆมันโดดลงไปเนี่ย เหยียบไม่ทัน จะร้องไห้ วาสนา หมายละตัว เอ้ย บาดมือบาดมือ โอ้ไอ้นี่สลักคีมันหลุดนะเพื่อน สลักคีมันหลุดออกนะ ด้วยความขี้เกียจแท้ๆแต่ถังแล้วก็จบ มันไกลนะเพื่อนไม่ใช่อะไรไกลไม่ว่าหนามดักทางนะ
Nope.
ไม่เป็นไรถือว่ามันไม่ใช่ปลาเราอีกอย่างมันก็ยังไม่ตายแล้วมันก็ไปแบบแข็งแรงเลยด้วย
Okay.
<laughs> ตายยากนะ ปลาแบด เราจะกลับบ้านนะฮะเอาปลาไปทำข้าวได้ปลา3ตัวก็พอกินแล้วแหละ3ตัวนะ เพราะว่าตัวเมื่อกี้ก็ถือว่าปล่อยมันแล้วกันนะมันไม่ใช่ปลาเรานะเพื่อน <laughs> ถือว่ามันไม่ใช่ปลาเรานะถ้ามันจะเป็นปลาเรามันก็คงไปนอนอยู่ในถังนะ นี่ถือว่ามันไม่ใช่ปลาเรานะอีกอย่างมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่อะไรมากมาย แต่ก็เป็นไซส์พอทำกินนะเพื่อนตัวใหญ่ไปผมก็ไม่อยากจะกินนะ ทำยากนะฮะแล้วก็ ปลามันก็มีโอกาสได้แพร่พันธุ์ออกลูกออกหลานอีกนะครับเพื่อนๆยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเจริญพันธุ์นะก็คือวัยเจริญพันธุ์ของเขานะเพื่อนๆถึงเวลาที่เขาออกลูกออกหลานมาเขาก็จะได้เยอะนะ
Okay.
ตัวเล็กที่เราไปกินนี่ก็ยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์ นะฮะเราก็เลยเลือกที่จะกินตัวเล็กดีกว่านะครับผม เพราะว่าปลาตัวหนึ่งสามารถออกลูกได้ หลายร้อยหลายพันตัวนะ ปลาตัวหนึ่งสามารถออกลูกได้หลายร้อยหลายพันตัวนะผม สามารถไปเติบโตให้เราตกได้อีกเยอะนะผม ฉะนั้นตกได้ปลาวัยเจริญพันธุ์เราก็ปล่อยดีกว่านะเพื่อนๆปล่อยดีกว่า ยังสามารถไปออกลูกออกหลานให้เราได้ตกอีกนะครับผม ตกปลา เกมตกปลานะไม่ใช่เกมที่ต้องเอาชนะปลาตลอดนั้นเพื่อน เราก็รู้จักแพ้รู้จักชนะนั่นเพื่อนให้มันเป็นประสบการณ์นั้นเพื่อน ตกปลานะแพ้บ้างก็ได้นะผม ตกปลาแพ้บ้างก็ได้นะไม่ต้องชนะมันตลอดเราจะได้มีประสบการณ์นะเวลาปลาหลุดเป็นยังไงปรับเบรกตึง
Okay.
เกินไปมันเป็นยังไงนะครับผมปรับเบรกอ่อนไปมันเป็นยังไง ใช้เวทใช้คันไม่ถูกสเปคมันเป็นยังไงนะเพื่อนเราจะได้รู้นะเพื่อน ลองผิดลองถูกไปนะผม
Okay.
เราจะรู้อันที่มันเหมาะสมอันที่มันควรจริงๆนะเพื่อน ตกปลาไม่มีผิดมีถูกนะฮะมีแค่ว่า ใช้มีประสิทธิภาพดีกับ ด้อยประสิทธิภาพนะฮะมีอยู่แค่นั้นนะเพื่อน อุปกรณ์เนี่ยบางทีเนี่ยซื้อคันมาหมดโอ้หลายหมื่นเลยเพื่อนเอามาตก ใช้คันเวทใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยสายเล็กกระติดนึง รอกกับตัวเล็กๆนะเบรกน้อยๆใส่สายโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อน มีผลหมดนะเพื่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็ไม่มีใครชี้ผิดชี้ถูกเราหรอกนะฮะทำอะไรมันก็ไม่ผิดหรอกนะ แค่เราใช้ถูกสเปคนะเพื่อนมันก็จะใช้อยู่กับเราได้นานนั้นเพื่อนเบ็ดอะ อุปกรณ์ตกปลาของเรา ไม่ว่าจะเป็นคันสายรอกนะหรือว่าเหยื่อแม้กระทั่งเหยื่อนะ ตาเบ็ดของเหยื่อนี่ก็มีส่วนทั้งหมดนะผม ไม่ใช่ว่าแบบ อยากจะทำยังไงก็ทำ <laughs> แล้วก็มาบอกว่าสายมันขาดง่าย คันมันหักง่ายรอกมันพังง่าย เหยื่อตัวนี้ action ไม่ดีเลยอย่างนั้นงี้นะ ไม่มีหรอกฮะ อยู่ที่เรานะใช้ถูกหรือเปล่าใช้ถูกวิธีหรือเปล่า นะครับผมไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะแพร่มาเยอะนะวันนี้ ได้ปลาไป3ตัวรวมกับของรุ่นน้องตัวเมื่อกี้ก็โดดไป บอกเลยโคตรเศร้า <laughs> นะฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปหารุ่นน้องนะ ตีลูดไปก็ได้ เพราะว่าช่วงหน้านี้ปลามันชอบ ช่วงเวลานี้ ปลามันชอบขึ้นข้างฝั่งนะเพื่อน โอเค เอาละเพื่อนๆสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ โดนปลากัดไปหลายที่ย้ายมา2หมายนั้นเพื่อนหมายนี้ผมก็ได้ปลามา ได้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ2ตัวแต่ว่าปลากัดไป 4-5 ทีเลยนะเพื่อนๆ ก็ ตัวเมื่อกี้ก็เอาด้วยความขี้เกียจนะยอมรับเลยว่าด้วยความขี้เกียจเพราะว่ามันเดินมาเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคือ กุหลาบป่านะเพื่อนมันจะเป็นเครือเป็นหนามเลยนะเพื่อน มัน 2-3 ที่อ่ะผมเดินข้ามมาปักเท้าปักแขนปักขาผมมานะผมก็เลย เอาไอ้ครีมนั่นเพื่อน หนีบปากมันไว้แล้วก็ล็อกครีมแล้วก็เอาไปห้อยกับต้นหญ้าไว้สักพักปลาดิ้นไอ้ที่ล็อกมันหลุดออก <laughs> ปลากิ้งลงมา เหยื่อวิ่งมาประมาณ เรียบร้อย ร่วงอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โห วาสนามันจะไม่ใช่ปลาเรานะเพื่อน <laughs> ก็นะก็มาดูผลงานเราวันนี้นะเพื่อน นี่นะอยู่ในถัง อู้มีมีดด้วย นี่ฮะได้ปลา3ตัว3ตัว อึ๊บ อันนี้ของผมเนี่ยตายแล้วเนี่ย นี่นะ แล้วก็อีก2ตัว ของผมมี2ตัวแล้วก็ของรุ่นน้องตัวหนึ่ง ปลากัดยากกันเพื่อนแต่ว่าก็ยังพอมี แต้มมีตัวให้เราได้ดูอยู่นะเพื่อน เอานะฮะวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวกลับบ้านนั้นเพื่อน ก็ สำหรับ EP นี้นั้นเพื่อนก็เป็น EP ตีเหยื่อปลอมนั้นเพื่อน กับเหยื่อแข้งเหยื่อแชท1วันนะเหยื่อแข้งนะผมแข้งเบสเหี้ยโอ้โห เอาละครับเพื่อนๆสำหรับ EP นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์นะเพื่อนช่อง The Bas Fishing On Tour นะผมคลิปที่ผมลงนะผมก็ ช่องทางการติดตามของผมก็จะมีทั้งเพจ Facebook นะฮะ TikTok Instagram นะผมแล้วก็ช่องทางหลักๆที่ผมลงคลิปเต็มเลยก็จะเป็น YouTube นะเพื่อน ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Follow กันด้วยนะผม ก็ช่วงนี้ยอดวิวตกมากเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนั้นเพื่อน ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปรับชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง The Bas Fishing On Tour ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ